สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
မူၼ်းชีวิตคนไตย ต่างแดนนะครับ วันนี้มากินอี่กู้ <coughs> หรือว่าตัวเบ้านะครับ กับน้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดของเรานะฮะ ดู น้ำจิ้ม น้ำปลา พริกป่น น้องดื้อลองกินดูดิ เฮ้ย เอาตัวขาวๆ ก็ได้ เนี่ย มันจะติดขี้นิดหน่อยนะฮะ มันก็จะต้องกิน นี่ครับ ขี้เอาออกก่อนนะครับ หนังจะเหนียวนิดหน่อยนะครับ มันๆ มันๆ ครับ มันเหมือนมายองเนสยังไงก็ไม่รู้นะครับ หอมขี้ควาย เอาขี้ออกก่อน
ႁႂ်ႈငိၼ်းၵႂၢမ်းမႃးၶိုၼ်း။
เรากินได้นะ อ่อน มันตั้งมา ของหายากด้วยนะพี่น้อง อร่อยดี
ၵေႃႈမီးၵႂၢႆးမၼ်း မီးၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ။
อย่างนี้ต้องเป็นสำหรับควายตัวผู้เท่านั้นนะครับ ที่มีแบบนี้เนาะ เขาคือขี้ไว้ตั้งแต่ช่วงมนาพลปีที่แล้ว อยู่ในกองขี้ควาย มันก็จะเป็นควยเยอะๆ
ว่าเป็นไง ทำมันดู
เนี่ย
ၵၢမ်ႇႁႂ်ႈၵိၼ်ဢၼ်ၵၢမ်ႇၼႆႉ။
เสียงมา อร่อยเด้อ มาลอง มาลองกินก้นขนาดโตดิ เก่งไง ผู้ฮัด นั่งหลังประมวลนะ มาให้สาวน้อยลองกินดูนะครับ เดี๋ยวขี้ออกเป็ด เฮ้ย เอามา
อร่อยจริง
มันมีปลาหมดออกเป็ดแล้วเหมือนกันนะฮะนะ เออ เอามา เออ ဢီႈၵဵင်ႇ ဢႃႈပၢၵ်ႇ။ อร่อย เจ้าสาง กินด้วยแล มาอยู่ตรงนั้นนะเหอะ มา ก็มันชัวร์นะ เอาไว้ ของหวานน่ะ
หายากเอาจันน่ะ <laughs> หาคันลอง ให้กำเนี่ย
เอามาแกงใส่ชะอมก็อร่อยนะครับ แต่ว่ามนมีคลิปแกงใส่ชะอมก็มี ตำน้ำพริกก็อร่อย คั่วใส่ไข่ก็แซ่บ
ႁႂ်ႈၵႂၢမ်းႁႂ်ႈ။
ၵႂၢမ်းႁိုဝ်ၼႃႇ။
ပႆၵတ်းလႄႈ။
กล้วยน้อย โอ้ย เผ็ดมากเลย ของแพงแต๊ၼႆႉเนาะ แกงขี้เบ้านะครับ ภาษาอีสานเขาเรียกขี้เบ้าหรือเปล่า หรือว่าภาษาภาคกลางไม่รู้นะครับ
เมื่อฉันเหรอพี่นะ
อืม ฮะ
เมื่อฉันหนึ่ง
อืม อร่อย น้องกินด้วยอ่ะ กินน่ะ เดี๋ยวไปตัวน้องได้กินด้วย <coughs> มันมากๆ เจ้าสาวน้ำลายจอม อันนั้นแต่ว่ามันไม่ได้สกปรกนะครับ มันไม่ใช่ขี้มันเนาะ <coughs> มันล้างไม่ออก <coughs> นี่ครับข้าวสุก ก็ตัว ข้างหน้าจะชิ้นขาวๆเห็นไหมพี่น้อง มันจะเลือดทื่นนิดหน่อยนะครับ
อันพี่ใหญ่พี่ยานนำเนี่ยนะ กำก็ดีเอานะ แต่พี่ยานนำนะ
หนังในโคตรเหนียวอ่ะ นี่ครับ บางคนนะ เวลามีอี่กู้ มีตัวเบ้าสักสองสามตัวอะไรเงี้ย เขากินกัน แกงกันกินทั้งบ้าน เสียดาย ตก โอเคครับ พี่น้องเนาะ ม้วนชีวิตคนในต่างแดนก็จะลาไปก่อนครับ สำหรับกินขี้เบ้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ หรือว่าอี่กู้ก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ละท้องถิ่นแต่ละที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ